ถามท่านรัฐมนตรีตรงๆ อันนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเป็นเพราะเราช้าเกินไปไหมในการไปเจรจาก็เลยทำให้มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ก็ก็ผมคิดว่าไม่ไม่น่าจะเป็นสาเหตุนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยตอนที่เขานัดผมไปสองสามเนี่ยก่อนหน้านั้นหลายสัปดาห์เป็นเดือนเลย
อืม อืม
เรามีการคุยกันแล้วในระดับปฏิบัติงานหรือระดับเทคนิคว่าเราเสนอลักษณะนี้เพราะว่าในการเสนอเนี่ยมันต้องมีแบบฟอร์มครับไหนลองช่องนี้ช่องนี้พิกัดยังไงมันมีการทำงานร่วมกันมาตลอดครับไม่งั้นเราเสนอไม่ทันนะครับครับ
อืม อืม อืมอืมมันเคยนัดอยู่ทีหนึ่งแล้วเขาเลื่อนไงที่เขาเลิกไปอ่ะใช่ไหมรัฐมนตรี
อ่าอ่าอ่าเคยเคยนัดทีหนึ่งแล้วเลื่อนไปถึงนัดไปคราวนั้นคงได้ระดับแค่นโยบายว่าอยากให้เราทำอะไร
อืม
นะครับแต่วันนี้ที่ไปเนี่ยมันมีลงรายละเอียดได้เพราะเราได้ยื่นข้อเสนอไปแล้วเพราะฉะนั้นคุยกันในรายละเอียดมากขึ้นนะครับมันก็เป็นเป็นเป็นโอกาสที่ที่ดีครับ
อืม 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 อืม
ถึงไปวันนั้นวันนี้ก็ต้องไปอยู่ดีครับ
เอ่อคือสุดท้ายมันจะต้องขึ้นอยู่กับเขาที่เราจะให้จะคุยกับเราเมื่อไหร่ถูกไหม
แต่ว่าดูในหนังสือแล้วครับเขาก็มีมีความประสงค์นะครับอยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันเร่ง
อืม อืม
ที่จะให้มันจบเร็วที่สุดนะครับเขาก็บอกว่าก่อนหนึ่งสิงหา
อืม อืม
ก็แปลว่าทางโน้นคงเปิดรับแล้วก็ทำงานเต็มที่ครับ
เอ่อจากนี้เป็นต้นไปต้องทำยังไงต่อครับรัฐมนตรีฮะ
ก็สิ่งที่ที่จะต้องทำเนี่ยนะครับข้อที่หนึ่ง ชี้แจงให้ให้กับ นักลงทุนพ่อค้าประชาชนทั่วไปเข้าใจว่า
อืม
อัตราที่เราได้นี้นะครับก็เป็นอัตราที่ถ้าพูดไปแล้วเนี่ยถึงแม้บางประเทศจะเหมือนเดิมหรือน้อยกว่าเดิมเล็กน้อย
อืม
ประสงค์ก็คือเพื่อจะให้เลื่อนกำหนดเวลาที่ถึงวันที่เก้ากรกฎาคมนี้ออกไปอีกได้ไปอีกประมาณสักยี่สิบวัน
อืม อืม
เป็นต้นนะครับเพราะนั้นก็แปลว่าทั้งหมดนี้มันยังไม่ได้ไม่ไม่ได้จบและเราก็เชื่อว่าไอ้สิ่งที่เราเสนอไปเนี่ยนะครับเป็นข้อเสนอที่ดี
อืม
แล้วก็ก็สามารถนำมาซึ่งข้อยุติที่ดีครับ
อืม คือมันต้องเผื่อไว้แบบฉากทัศน์ที่เลวร้ายที่สุดไหมท่านรัฐมนตรีฮะ
ก็ก็อันนี้ผมก็ standby ครับว่าให้เขาคุยกันไปอันนี้โอเคไหมเข้าใจตรงกันไหม
อืม อืม
ถ้าอยากจะให้ผมไปย้ำอีกทีผมก็พร้อมจะเดินทางยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
อืมอืม
ไปเมื่อไหร่ก็ได้
เอออ่าหมายความว่าคือตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่า ต้องทำให้มันจบก่อนวันที่หนึ่งเพื่อจะให้วันที่หนึ่งไอ้สามสิบหกไม่บังคับใช้ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
อ่าซึ่งเราไม่รู้เลยตอนนี้ว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่แต่เวียดนามซึ่งเขาทำมาเร็วคือเขาเป็นประเทศต้นๆเลยที่พยายามจะตื้อเจรจาแล้วเขาได้โมเดลออกมาและเรามาเทียบเคียงมุมหนึ่งก่อนหน้านี้เหมือนก็เออรู้ว่าเออเขาตกลงกันยังไงเราจะได้เอาเขามาดูของเราแต่สุดท้ายมันกลายเป็นปัญหาเรื่องเวลาการชั้นชิดเราก็เลยมาโดนอย่างนี้ เราก็เลยต้องมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่ท่านรัฐมนตรีเชื่อว่าทันใช่ไหม
ผมคิดว่าทันครับเพราะผมคิดว่าประเด็นนี้เนี่ยถึงแม้เขาจะใช้เวียดนามมาเป็นตัวเกณฑ์ในการเทียบก็จริง
อืม
แต่ว่านี่เป็นปัจจัยหนึ่งก็คือเป็นปัจจัยเรื่องของเวลาทางโน้นด้วยเพราะว่าอะไรครับ
ครับ
เวลาเขาทำงานเนี่ยร้อยกว่าประเทศเนี่ยหรือร้อยประเทศเนี่ยเราเราหนึ่งต่อร้อยนะครับ
อืม อืม
เขาต้องกระจายคนมาสู้หนึ่งต่อร้อยหรือหนึ่งต่อห้าสิบ
ครับ
ประเทศที่เขาดูอยู่แต่ขณะที่เราเราหนึ่งประเทศนะครับเราก็ทำไปนะครับมันก็ต้องดูเวลาของเขาเป็นหลักด้วยครับ
อืม อืม อืมไอ้คือจริงๆแล้วรัฐมนตรีคิดว่าอเมริกาเขามองเรายังไงฮะเขาถึงตอบแบบนี้
ถ้าถามว่ามองยังไงผมอยากจะมองมองกันจริงๆนะครับว่าเรื่องนโยบายตรงนี้เนี่ยแน่นอนนะทุกคนเขาต้องทำให้ให้ได้ตามที่ท่านประธานาธิบดีต้องการ
อืม อืม
แต่ถ้าถามว่ามองยังไงเนี่ยผมอยากจะมองไปหลายส่วนครับเอ่อจริงๆอเมริกากับเราเนี่ยมีเขาเรียกมีมีประวัติศาสตร์อันยาวนานของการค้าขาย
อืม อืม
เราอาจจะไม่ทราบนะครับว่าที่เราค้าขายทุกวันนี้แล้วเราได้เปรียบดุลการค้าอเมริกาเนี่ย
อืม ครับ
จำนวนเท่าไหร่เนี่ย
อืม
ผมก็ได้ชี้แจงให้ทางนั้นแล้วว่าหนึ่งในสามของที่เราได้เปรียบเนี่ย เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มาตั้งฐานการผลิตในเมืองไทยใช้
อืม
supply chain เมืองไทยแล้วส่งออกไปอเมริกา
อืม อืม
ดังนั้นเป็นบริษัทอเมริกาแล้วทุกคนก็มีความสุขกับการอยู่เมืองไทยเพราะว่าอะไรครับ
อืม อืม
เพราะเขาบอกว่าเขาอยู่มานานเขาสามารถใช้
อืม
คนทำงานที่ที่มีความชำนาญเฉพาะทางและเมืองไทยเหมาะมาก
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องพวกอิเล็กทรอนิกส์พวกคอมพิวเตอร์การประกอบต่างๆเหล่านี้เขาบอกคนไทยทำดีให้เขาย้ายไปที่ไม่พร้อมจริงๆเขาจะเดือดร้อนมากเลยถ้าเขาต้องย้ายฐานดังนั้นก็แปลว่าอะไรครับในส่วนของการลงทุนจากนักลงทุนจากอเมริกามาไทยเนี่ยเขาทุกคนเขา
อืม ครับ อืม อืม อืม
happy เขาอยากให้เหมือนเดิม
อืม
เขาไม่อยากให้กระทบกระเทือนเรานะครับอันนี้ก็ยืนอยู่ทางเรา
ครับ อืม
ทางฝั่งทางชาวนาเนี่ยวันนี้ก็ทางชาวไร่เขาเราก็เปิดเต็มที่คุยเขาเต็มที่
อืม เกษตร
เขาก็ปัญหาเขาจริงๆแล้วมันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนั่นนะครับที่เราจะต้องมาเคลียร์เช่นความล่าช้ามั่งอะไรมั่ง
อืม
เรื่องนี้เป็นผลดีนะครับเพราะว่าเราถือโอกาสปรับปรุงระบบการทำงานของเราว่าอะไรมันช้าอะไรมันติดขัดอะไรนะครับ
อืม อืม อืม
ทีนี้ในเชิงของนโยบายเนี่ยก็ไม่ต้องให้ผมตอบแล้วครับท่านก็คงเห็นว่าประเทศไทยก็ก็อยู่ในประเทศที่มีความสัมพันธ์อันดีกับประเทศมหาอำนาจ
อืม
หลักๆเนี่ยครับหลายประเทศเพราะนั้นเราก็มีจุดยืนของเราอยู่ซึ่งซึ่งก็ได้รับการยอมรับนะครับว่าว่าว่าเราอยู่ในจุดยืนที่เหมาะสม
อืม อืม ครับครับเอ่อเอ่อท่านเตรียมรับมือกับตลาดหุ้นยังไงฮะเนี่ย
ก็ก็ก็ต้องต้องอาศัยการที่จะต้องอธิบายให้เข้าใจครับ
อืม
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในที่สุดแล้วเมื่อมาตรการนี้มันผ่านพ้นไปทุกอย่างมันอาจจะแบกกลับมาสู่อีกระดับหนึ่ง
อืม อืม
นะครับเพราะนักลงทุนก็ควรจะต้องทราบด้วยว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของช่วงที่ทุกอย่างมันเป็นสุญญากาศ
อืม
การตัดสินใจส่งออกการตัดสินใจลงทุนวันนี้เนี่ยทุกอย่างมันถูกชะลอไปหมดนะครับทุกคนต้องการจะทราบมันก็อาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้แต่ว่าเราก็เข้าใจครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เป็น
อืม อืม ครับ อืม ครับ
นะครับหรือร้อยร้อยแห่ง นี้
อืม ครับ
ทั้งหมดนี้ก็จะมีผลกระทบต่อประเทศอเมริกาด้วยถ้าช้าช้าไปเนี่ยนะครับทางโน้นก็ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเรื่องสินค้านำเข้าประเทศนะอัตราภาษีที่ที่อาจจะสูงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงอยากจะจบเหมือนกันต่างคนต่างอยากจบนะครับผมคิดว่า
อืม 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 อืมอืม ครับ ครับ อ่าท่านรัฐมนตรีสุดท้ายแล้วอ่าท่านเราประเมินทรัมป์ต่ำเกินไปไหมว่าว่าประเมินเขาต่ำไปไหม
เราเราไม่ได้ประเมินต่ำนะครับเพราะว่าเราเราก็อ่านดูแล้วว่าจริงๆแล้วสหรัฐเขาเขามีนโยบายซึ่งใครจะเห็นด้วยหรือไม่นะครับแม้กระทั่งนักวิชาการประเทศเขาก็มีความเห็นต่าง
อืม อืม อืมอืม
ในการที่เขาจะใช้ระบบการเพิ่มภาษีกับทุกที่เพราะนั้นก็จะเห็นเลยว่าไม่ว่าจะดีแค่ไหนขั้นต่ำสิบแล้วที่เหลือก็จะเป็นยี่สิบมั่งอะไรมั่งเนี่ยก็แปลว่าเขาก็ต้องการให้สินค้าเข้าประเทศน้อยลง
อืม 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 ครับ ครับ
ถ้าเข้าก็ในอัตราที่ที่ที่แพงขึ้นรัฐบาลมีรายได้มากขึ้น
อืม อืม
มีรายได้มากขึ้นก็สามารถเอาไปจุนเจือคนมีรายได้ต่ำถึงรายได้ปานกลางตามที่เขาออกกฎหมายเร็วๆนี้มานะครับ
อืม อืม อืม
ไอ้สามไอ้บีบีซีโฟอะไรเขานั่นแหละครับเขาก็ออกมา
ครับ
ก็แปลว่าเขาก็ดึงกันจากส่วนนี้ไปเขาเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าทำไปแล้ววันหนึ่งเนี่ยจะสามารถสร้างฐานการผลิตให้เกิดขึ้นใหม่ในอเมริกา
อืม อืม
ดังนั้นการประเมินเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เรากำลังอยู่ในโลกใบใหม่นะครับ
อืม
เราคงไม่สามารถจะค้าขายแบบเดิมได้ประเทศไทยอีกครับเมื่อเราประเมินแล้วเข้าใจเราจะต้องปรับตัวใหม่ว่ากลไกของประเทศไทยเราเนี่ยที่พึ่งพาการส่งออกมากๆแบบนี้เนี่ย
อืม ครับ อืม อืม
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในที่เดียวเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนไปอย่างไรผมเห็นแล้วครับ
อืม
ยังไงเราก็พึ่งพาการส่งออกแต่เราอาจจะต้องพึ่งพาการส่งออกที่ไม่ไปกระจุกตัวอยู่ที่ใดที่หนึ่ง
อืม อืม เข้าใจ
นะครับ
อ่า แต่
แล้วอันที่สองเราอาจจะต้องพึ่งพาเศรษฐกิจภายในประเทศให้ให้เยอะขึ้น
อืม ครับ อืม
นะครับ
อืม
เศรษฐกิจภายในประเทศสร้างความแข็งแกร่งให้ภาคเกษตรกรรมและที่สำคัญก็คือ เครื่องจักรอีกตัวหนึ่งที่เหลืออยู่นะครับคือการท่องเที่ยวเนี่ยผมได้คิดนะครับเราได้ไปดูแล้วเนี่ยผมคิดว่าเราอาจจะต้องต้องต้องมีการปรับทัพใหม่มีการปรับปรุงขนาดใหญ่
อืม อืม อืม
สมมติว่านึกดูนะครับถ้าผมอยู่ต่างประเทศเนี่ยบอกให้มาเที่ยวไทยก็จะบอกว่าเอออยากมาเที่ยวนะ
อืม อืม
อาหารอร่อยคนใจดีแต่นี้เราอาจจะต้องทบทวนตัวเองนอกเหนือจากคุณภาพเหล่านี้แล้วเรามีคุณภาพเรื่องอื่นๆที่ทำให้เขาเกิดความกังขาหรือเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจหรือเกิดปัญหาในช่วงที่ผ่านมาไหม
อืม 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 ครับ
สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าเข้ามาเอ๊ะทำไมอาหารไทยเนี่ยซึ่งว่าอร่อยเดี๋ยวนี้มันไม่ถูกเหมือนเดิมนะ
อืม อืม ครับครับ
ทำไมมันแพงจัง
อืม อืม
เอ๊ะวันนั้นทำไมถึงไปโดนอย่างนั้นไม่ได้ทำอะไรเลยทำ
อืม อืม อ่า เข้าใจ หมายถึงต้องเตรียมเครื่องยนต์เศรษฐกิจตัวอื่นๆไว้รองรับแล้วตอนนี้
ต่างๆเหล่านี้เรื่องปลอดภัย พวกนี้เราต้องปรับปรุง มากกว่า
อ่า หมายถึงตอนนี้เราต้องเตรียมเครื่องยนต์เศรษฐกิจอื่นๆไว้รองรับแล้ว ถูกไหมฮะ
ครับครับเราจะต้องปรับปรุงในเชิงของคุณภาพเพราะคนก่อนจะมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ย
อืม
ถูกไม่ถูกเนี่ยครับมันถูกอาหารอร่อยก็ต้องคิดว่าเขาอยากมาก่อน
อืม อืมอืม
เขาอยากมาแล้วก็อะไรก็มาครับจัดอีเวนต์อะไรก็อยากมา
ครับ ครับ อ่ะ เดี๋ยวท่านรัฐมนตรีต้องไปประชุม เพราะฉะนั้นท่านยังมีความเชื่อมั่น ว่าจะเจรจาได้ให้ลดลงมาไม่ใช่สามสิบหกเนี่ยก่อนวันที่หนึ่งนะเชื่อมั่นสักกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยท่านรัฐมนตรี
ผมเป็นความเชื่อมั่นครับยังไงก็ต้องปรับลงแน่นอนครับครับผม
อ่าแล้วลงมาระดับไหนพอจะเชื่อไหม
ก็ก็เราก็ต้องใช้ใช้ช่วงนี้แหละครับในลงการลงมาเพื่อจะให้ให้เราเราสามารถแข่งขันได้ถ้าเราจะเห็นนะครับ เราก็จะเห็นละแนวทางที่เขาคิดเนี่ยจะเห็นในกลุ่มญี่ปุ่นเกาหลีเห็นไหมเขาจับกลุ่มเรทอัตราเกาะกลุ่มกันอยู่
อืม ครับ อืม
นะระดับหนึ่งมัน Southeast Asia ก็อาจจะถูกมองอย่างนั้นก็ได้
อืม อืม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 อ่าถ้าดูอ่ะผมย้อนกลับไป อ่าประเด็นประเทศที่อ่าส่งออกกลุ่มสินค้าประเภทหนึ่งเนี่ยเขาจะจัดกลุ่มคือญี่ปุ่นเกาหลีมาเลเซียเนี่ยประมาณยี่สิบกว่าถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ครับประเทศที่ที่ที่เป็นไฮเทคหน่อยๆและได้เปรียบเขาเยอะๆเนี่ยเขาจะจัดอีกแบบหนึ่ง
อ่า อ่า
อย่างประเทศอย่างเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นฐานการผลิตของประเทศอื่นๆและส่งออกไปที่เขา
อืม
เขาก็คิดอีกอย่างหนึ่ง
อืม
ดังนั้นจะเห็นว่าเวียดนามชัดนะมีสอง rate rate สี่สิบนั่นนะฮะน่าจะเป็น
อืม
rate ที่เวียดนามต้องอาจจะต้องต้องต้องคำนึงมากหน่อย
อืมอืม
เพราะว่าเวียดนามเศรษฐกิจเจริญเติบโตเร็วมากก็เกิดจากส่วนนี้เขาก็คงต้องไปปรับทับส่วนของเราในส่วนนี้เนี่ยที่สินค้าผ่านทางเราถึงแม้จะมีแต่ว่าก็ไม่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 เยอะเทียบเท่ากับประเทศอื่นนะครับ
อืม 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 หมายถึงเวียดนามเวียดนามเนี่ยเขาจะเป็นสินค้าส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของเขาเป็นพวก
เรายัง
transshipping ถูกไหมฮะก็คือสวมสิทธิ์อ่ะ
อ่าใช่ใช่ของเขาส่วนใหญ่เขาเป็นสินค้าที่ที่ผลิตไปแล้วส่งออกแต่เขาก็มีจำนวนค่อนข้างจะมากก็คือสินค้าที่ที่เข้ามาแล้วก็ออกไป
อืม อืม อืมอืมอืมอ่าเพราะฉะนั้นเขาจะต้องไปกังวลกับตัวนั้นเพราะเป็นขนาดอ่าปริมาณเยอะไอ้พวกสวมสิทธิ์
ถูกถูกต้องนะถูกต้อง
อ่า
นะครับไอ้ไอ้ไอ้ส่วนยี่สิบที่เขาได้เนี่ยผมก็ถือว่ามันก็บวกขึ้นมาอีกสิบ
อืมอืม
จากเดิมซึ่งซึ่งขั้นต่ำสิบนะครับเราก็มาดูว่าเราสามารถจะทำได้อย่างไรแล้วตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่เราต้องคิดแล้วครับว่าว่าเราใช้เป็นเพียอยู่ระหว่างระหว่างนี้ครับ
อืม อ่า อ่าเวียดนามเขาจาก สี่สิบหก ลงมาเป็น ยี่สิบ แต่ท่านรัฐมนตรีบอกว่าจริงๆต้องมองที่ สี่สิบ ของเขาด้วยเพราะสินค้าส่งออกส่วนมากของเขาส่วนหนึ่งก็เป็นกลุ่ม สี่สิบ ถูกไหมฮะ
ของเขาส่วนใหญ่ก็น่าจะอยู่ตรงนี้แหละครับเพราะว่าเป็นประเทศที่เศรษฐกิจเพิ่งเริ่มเจริญเติบโตครับ
อืม อืมอืมแต่ของไทยเนี่ยพอเอามาเทียบดูอย่างเขมรก็ลดลงมานะจาก สี่สิบเก้า ลงมาเหลือ สี่สิบ ใช่ไหม
คือคืออย่างที่ผมเรียนนะครับพวกนี้เป็นเศรษฐกิจที่เล็กมากเลยตัวเลขกันนิดเดียว
อ่าสามสิบหกเท่าเรา อืม
แล้วก็อาจจะไม่มีเหตุผลที่จะไปเพิ่มสี่สิบกว่าเพราะใช้วิธีคำนวณของเดิมเนี่ยก็ดูว่าได้เปรียบเท่าไหร่
อืม อืม
เป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่แล้วก็หารสอง
อืม
ก็เอาตัวเลขนั้นมาวันนี้ก็มองดูแล้วครับว่าถ้ามีสินค้าผ่านมาจากประเทศที่อเมริกาไม่ไม่อยากจะให้เห็น
อืม
ก็เก็บสี่สิบ
ครับ
ดังนั้นจริงๆก็มองดูแล้วว่าแนวโน้มก็วันข้างหน้าเนี่ยสินค้าต่างๆในโลกนี้
อืม
ก็ไม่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 สุดวิสัยจริงๆก็น่าจะอยู่ประมาณสี่สิบนะครับ
อ่ะของเรามันดูแปลกๆอ่ะท่านรัฐมนตรี ถ้าไปแบบอินโดเลยก็สามสิบสองของเราเนี่ยสามสิบหก มันก็เลยแปลกๆไหม
ก็ ก็ก็จริงๆพวกพวกนี้มัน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 มีหลายอย่างที่ที่เขาเก็บความในใจไว้นะครับท่านมองเห็นอินโดเป็นประเทศอะไรครับ
อืม <laughs> อืม
เป็นประเทศที่มีทรัพยากรเยอะถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อ่านั่นคือเรื่องที่หนึ่งนะครับผมเป็นผมผมผมอยากได้ครับ
อืม อืมอืม
เรื่องที่สองครับผมก็จะมองเห็นอีกว่าครับว่าว่าเข้ามาแล้วเนี่ยที่ผ่านมาเผอิญอินโดก็มียอดค้าขายจากอเมริกาไม่เยอะนะ
อืม
นะครับนั่นคือประเด็นที่สองครับ
อืมอืมอืม
เมื่อเทียบกับขนาดเศรษฐกิจของเขา
อ่า อ่าในขณะนั้นของเราเยอะอ่าช่วยง่ายอย่างนั้น
ของเราของเราเยอะครับตั้งสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเยอะมากครับ
อืม อ่ะเดี๋ยวตามดูกันต่อไปรัฐมนตรีเชื่อมั่นนี่นี่ได้โทรศัพท์ไปถามใครเขาบ้างไหมท่านรัฐมนตรีฮะหลังจากที่ประกาศออกมาเนี่ย
ก็ก็มาเนี่ยตอนนี้เราเราเช้าเขาก็เย็นนะเราก็เมื่อคืนเราก็ใช้ให้ทาง
อืม
ทางบีซีนะครับไม่ว่าจะเป็นทูตการค้าหรือท่านทูตใหญ่เองนะครับให้ประสานงาน
อืม อืม อืม
พยายามจะอัปเดตเขาว่าเรื่องเรื่องที่เราทำเนี่ยเราทำอะไรเขาก็รับรู้หมดนะครับในระดับปฏิบัติงานเขารู้หมดเพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้สรุปและส่งขึ้นไปเท่านั้นเองครับ
อืม อืม อ่ะเดี๋ยวตามดูเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีติดภารกิจขอบคุณมากครับท่านรัฐมนตรีครับ
ครับขอบคุณครับคุณสรยุทธคุณไบร์ทด้วยครับน้องไบร์ทด้วยขอบคุณครับสวัสดี
อ่าสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหัวหน้าทีมเจรจา อ่าก็มีการวิเคราะห์ตัวเลขกลุ่มที่ประกาศออกมา
ค่ะ
ว่าเป็นการจัดกลุ่ม
อืม
อ่าอย่างไร
ค่ะ
ขณะที่ประเทศไทยได้ยื่นข้อเสนอไปแล้ว อ่ามีกรณีลดภาษีนำเข้าสินค้าจากอเมริกาถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ค่ะ
ไอ้ที่ไม่ลดให้เลยเนี่ยมีเหลือค่าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคิดว่ามีร้อยตัวเนี่ยสมมุตินะ มีสิบตัวเนี่ยไม่ลดเลย เพราะมีเหตุจำเป็นต้องดูแลผู้ผลิตในประเทศ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลด
อืม
และใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีจำนวนมากด้วยที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ข้อเสนอนี้ถือว่าเร้าใจ
อืม
ในมุมของคุณพิชัยแต่มันยังไม่ถึงฝ่ายบริหารเพราะเพิ่งส่งไป
ใช่ค่ะ
ในจังหวะเวลาที่เขาส่งหนังสือสวนกลับมาว่าของเรา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
อ้าว ท่านผู้ชม พอจะเข้าใจใช่ไหม รอคุณหมายมาวิเคราะห์ เออไม่รู้ ว่าคุณหมายติดอะไรหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไร